เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับให้ดูผลงานนะครับที่ทำนะครับก่อนหน้านี้นะครับสภาพอย่างที่ว่าเลยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ ออกมาสวยงามแล้วนะครับผมใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผม ล้างเครื่องใหม่เสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดหมดเลยนะครับทั้งด้านในด้านนอกนะครับผม ให้ดูฝีเข็มนะครับ นี่นะครับฝีเข็มออกมาสวยงามเลยนะครับผมใช้งานได้แล้วนะครับผมนี่นะครับ เสียงนิ่มเหมือนเดิมนะครับใช้เท้าถีบนะครับผม นะครับถีบให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผม จากรุ่นเก่าๆนะครับ สามสิบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ มีปัญหาก็สามารถติดต่อกับช่างเก่งเข้ามาได้นะครับผม รับซ่อมจักรทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเก่าเก็บนานแค่ไหนนะครับ เราก็ทำให้ได้นะครับผม ที่ไหนทำไม่ได้เรารับทำนะครับ ล้างซ่อมนะครับกลับมาบูรณะ ใหม่แบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไว้ให้ดูนะครับตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับพอคลิปนี้นะครับเห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ นี่นะครับผม singer รุ่นเก่านะครับ นี่ทำหมดเสร็จเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตอนแรกมาก็คือตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ ที่ลงไว้ให้ดูนะครับ นี่ทำขึ้นมาหมดแล้วนะครับผม นี่สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ทุกตัวนะครับผม สวยงามสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็น จักรรุ่นใหม่ๆหรือรุ่นเก่าๆเราก็รับซ่อมหมดเลยนะครับจากกระเป๋าหิ้วจักรโบราณแบบนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงามหมดเลยนะครับ ล้างซ่อมใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับผมจากไม่ได้ใช้งาน ยี่สิบ กว่าปีนะครับ พอจะเอามาใช้ก็ใช้ไม่ได้สนิมกินนะครับสนิมขึ้นนะครับหมุนไม่ไปนะครับผมนี่นะครับ เราก็บูรณะขึ้นมาใหม่ได้สภาพแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รุ่นเก่านะครับ สิบห้า บี จี หนึ่งหกแปด นะครับผม ใครที่ต้องการอยากซ่อมจักรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผม ถ้าจะแอดไลน์ก็เบอร์โทรได้เลยนะครับหรือว่าจะ ทักมาทางเพจก็เป็นเพจช่างเก่งนะครับ ซ่อมจักรนะครับผมติดต่อมาทางเพจก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทางมือถือโดยตรงโทรมาก็ได้ครับผมเบอร์โทรนะครับอย่างที่ให้ไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจะมาลงให้และมาอัปเดตให้อยู่เสมอนะครับผม มีจักรมาหลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับวันนี้นี่เป็นจักรของโรงเรียนนะครับโรงเรียนเขาให้มาซ่อมให้นะครับบูรณะขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ใช้งานนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับ กิ๊กเลยนะครับพอทำขึ้นมาแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามช่องไว้นะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ